ค่ะเราผัดไส้ของสาคูไส้หมูจนแห้งแบบนี้นะคะ มากกว่านี้นะคะ เม็ดสาคูมันจะอืดค่ะ ก็แช่แค่แกะให้ดูไส้ด้านในนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินอยู่อย่างลีค่ะ วันนี้นะคะลีมีสูตรการทำสาคูไส้หมูมาฝากทุกๆท่านให้ได้รับชมกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะลีมีการคำนวณต้นทุนไว้ให้ทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำสาคูไส้หมูพร้อมๆกันค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบของเรากันก่อนค่ะ มีหมูสับนะคะ หมูสับนี้เราใช้หมูสันนอกนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใช้สี่ร้อยกรัมนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ มีหัวไชโป๊หวานแบบสับนะคะ กิโลกรัมละห้าสิบบาท ใช้สี่ร้อยกรัม ราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ กิโลกรัมละสามสิบบาท ใช้ทั้งหมดหกร้อยกรัม ราคาอยู่ที่สิบแปดบาทค่ะ ถั่วลิสงคั่วบดนะคะ กิโลกรัมละแปดสิบบาท ใช้สองร้อยกรัม ราคาอยู่ที่สิบหกบาทค่ะ มีแป้งเม็ดสาคูแบบถุงนะคะ เราใช้หนึ่งถุง น้ำหนักเขาจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ราคาถุงละยี่สิบบาทค่ะ สำหรับเครื่องเทศที่เราจะใช้ผัดไส้นะคะ ก็จะมีพริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ ลีใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ใช้อย่างละสิบกรัมค่ะ มีน้ำมันหมูนะคะ เอาไว้สำหรับผัดค่ะ ใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ ราคารวมคร่าวๆสำหรับเครื่องเทศที่เราจะใช้ผัดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือผัดไส้ด้วยการนำเครื่องเทศไปตำก่อนค่ะ โขลกเครื่องเทศตามลำดับเลยนะคะ พริกไทยดำค่ะ เริ่มผัดไส้กันเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกไทยดำ รากผักชี กระเทียม แล้วก็หอมแดงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมก่อน เมื่อผัดจนเครื่องหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดจนหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวไชโป๊หวานแบบสับลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดจนหัวไชโป๊หวานแล้วก็หมูสับเนี่ยเข้ากันดี เราก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปเลย น้ำตาลปี๊บ หกร้อยกรัมค่ะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะละลายหมดค่ะ ค่ะพอน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วนะคะ สีของไส้ขนมเขาก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกว่าไส้ขนมเนี่ยจะเหนียวขึ้นค่ะ เราก็จะผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน กันไม่ให้ตัวไส้ขนมเนี่ยค่ะ ติดกับก้นกระทะ ค่ะเราผัดไส้ของสาคูไส้หมูจนแห้งแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วบดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ถั่วลิสงนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ ให้ถั่วลิสงคั่วเนี่ยเข้ากันดีกับหัวไชโป๊แล้วก็หมูสับค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนไส้ขนมแห้ง แล้วก็เซตตัวดีแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะพักตัวไส้ขนมนะคะ ให้เย็นก่อน แล้วค่อยมาปั้นไส้กันค่ะ ตอนนี้ไส้ขนมของเราก็เย็นพอที่จะปั้นได้แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นไส้กันเลยค่ะ เราก็จะใช้มือนะคะ ชุบน้ำก่อนที่จะปั้นไส้ค่ะ ก็กดพอเป็นก้อนกลมๆเล็กน้อย นะคะ เราจะปั้นไส้ขนาดนี้นะคะ ค่ะสำหรับสูตรของไส้ขนมสาคูไส้หมูเนี้ยนะคะ ที่ลีเคยทำเนี่ย สูตรนี้จะสามารถปั้นไส้ได้ประมาณหนึ่งร้อยลูกนะคะ นี่นะคะ กลมๆเล็กๆเท่ากันแบบนี้ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแช่เม็ดแป้งสาคูกันค่ะ แช่แค่ประมาณครึ่งห่อก่อนนะคะ เราจะค่อยๆปั้นไปทีละน้อยค่ะ เราจะใช้เวลาในการแช่เม็ดแป้งสาคูนะคะ ห้า นาทีค่ะ ถ้ามากกว่านี้นะคะ เม็ดสาคูมันจะอืดค่ะ ก็แช่แค่ ห้า นาทีก็พอค่ะ ค่ะ ตอนนี้เม็ดสาคูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมากรองใส่กระชอนแบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมปั้นกันนะคะ แล้วก็รอให้แป้งเม็ดสาคูนะคะ สะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ แล้วค่อยปั้นกันนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ แล้วก็หยิบเม็ดสาคูนะคะ ออกมาเล็กน้อย เกลี่ยให้ทั่วบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไส้ลงไปนะคะ เอาเม็ดแป้งสาคูอะค่ะ ประกบด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้สองมือนะคะ ช่วยพยุงในการปั้นแป้งค่ะ แล้วก็ตบให้เขาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่ยังดูว่าบางๆแล้วยังเห็นไส้อยู่ เราก็ใช้เม็ดแป้งสาคูนะคะ ทับเข้าไปอีก อีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆปั้นนะคะ ปั้นอย่างเบามือค่ะ นี่นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ สาคูนะคะ หนึ่งลูกค่ะ เราก็จะนำเม็ดสาคูที่เราปั้นนะคะ มาวางบนซึ้งที่มีใบตองนะคะ วางแล้วก็ทาน้ำมันอีกทีนึง แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้นต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนพอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปนึ่งกันค่ะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ เราก็จะมาพรมน้ำมันเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวเม็ดสาคูนะคะ ติดกันเวลานึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมานึ่งบนหม้อที่เราตั้งน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ ใช้เวลาในการนึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ สิบห้า นาทีแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาเปิดเช็คดูกันนะคะ อ่า แบบนี้สุกแล้วนะคะ เห็นว่าตัวเม็ดสาคูเนี่ยยังขาวๆอยู่ไม่ต้องตกใจว่าเขายังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวพอยกออกจากเตาแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆใสขึ้นมาเองค่ะ เราพักตัวสาคูไส้หมูของเราที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดใส่จานค่ะ แล้วก็จะจัดตกแต่งจานด้วยผักกาดหอมแบบนี้นะคะ หรือว่าผักสลัดนั่นเองค่ะ ก็วางลงไปเลยค่ะ เรียงให้สวยงามเลยนะคะ แป้งกำลังนิ่มสวยเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะจัดจานด้วยใบผักชีค่ะ ทานคู่กับใบผักชีก็จะช่วยเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวเนี่ยเราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะทุกคน กลิ่นเขาจะหอมเป็นเอกลักษณ์มากกว่า ใช้กระเทียมแบบอื่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูไส้หมูสูตรลงตัว ไส้หวานกำลังพอดี และแป้งนุ่มไม่เหนียวหนึบค่ะ
ค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาคูไส้หมูของเราค่ะ เดี๋ยวดีจะมาแกะไอ้ตัวแป้งให้ทุกๆคนได้ดูนะคะว่าแป้งที่เรานึ่งออกมาแล้วเนี่ยจะนุ่มขนาดไหนค่ะ ค่ะเดี๋ยวลีจะขออนุญาตใช้มือนะคะในการหยิบจับค่ะ เพราะว่า จะได้เห็นชัดๆถึงความนุ่มของแป้งนะคะ นี่ค่ะ
มือเนี่ยลีล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลีจะ แกะให้ดูไส้ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ไส้ด้านในของเราก็จะไม่แข็งนะคะ จะนุ่มพอดีเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวลีจะกินคู่กับผักชีนะคะเพื่อเพิ่มความหอมอร่อยค่ะ แป้งนุ่มกำลังดีมากค่ะทุกคนแล้วก็ไส้เนี่ยจะหวานแบบพอดีพอดีนะคะไม่หวานมากเกินไป ทานคู่กับกระเทียมเจียวหอมมากเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
ค่ะทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะดีมีประโยชน์ลีฝากกดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเพื่อมีส่วนร่วมในการแบ่งปันให้กับท่านผู้ที่ต้องการทำขนมขายนะคะสำหรับวันนี้ก็ลีจะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ